จะมาเป็นรูป นะเพราะว่านมนะคะนมผงที่เราปั่นลงไปนะก็จะมาติดอยู่ที่ปากเราเราก็เลยนะมีหลานอีก20กว่าคนนะคะหลานนะหลานอีกลูกหลานเหลนนะคะนับลูกหลานเหลนพร้อม นะรวมแล้วเป็นถ้าครูหวังไม่อยู่เอาพ่อบ้านครูหวังไม่อยู่ก็ นะจะทำใส่ตะกร้านะทำกับข้าวมีข้าวมีอาหารข้าวหวานมีผลไม้ นะพอดีที่วัดนะมีพระอยู่ 3-4 รูป นะถ้าวันไหนที่ท่านไม่ติดกิจนิมนต์ นะก็ 3-4 รูปหลับไปนะแล้วลูกก็พ่อก็บอกว่าลูกทักทายนั่นนะลูกทักทายคือพอดีเปิดเสียงนะพ่อก็มาปลุกเราบอกว่า วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะไม่หนาวเท่าไหร่นะคะวันนี้นะปั่นได้ทั้งหมด นะ10 ขวดนะคะบ้านครูหวังหลังวัดยินดีต้อนรับนะคะไลฟ์สดอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะ นะครูหวังเป็นคนหลานตาสิงห์ยายอุ่นนะคะ นะเขาบอกอ้าวถ้าใครไม่ได้อยู่ ในกลุ่มไลน์หลานตาสิงห์ยายอุ่นแล้วใครจะได้ชม นะ ไปเตรียมตัวไปโรงเรียนนะเตรียมตัวอาบน้ำจัดตารางนะตารางตอนเช้าก็นะไปร่วมกิจกรรมจุ่มไปจุ่มสวัสดีค่ะ อ่านว่ายังไงเนาะ นะ ตองตรงตรงพืชผักพวกนั้นเนาะแล้วก็นึ่งให้สุกแล้วก็เนื้อปลาส่วนมากก็จะใช้เป็นปลานิลค่ะเป็นปลานิลปลาช่อนคือปลาที่มีรับไหว้นะจากคนที่มาสวัสดีกับเรา นะพยายามที่จะไม่ใช้สติกเกอร์ว่า แตง นะบางคนก็สวัสดีค่ะคิดถึงนะคะอันนี้คือคนที่เรารู้จักกันมาก่อนแล้ว นะอย่างของครูหวังนะถ้าให้เพื่อนๆฟัง1 ขวดสวัสดีค่ะคุณลัคนาคุณนามาอีกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณน้องปองน้องปองนะคะ นะอันนี้ก็เป็นลูกน้าหลิง นะก็ไปอยู่ที่โคราชนะตอนนี้ก็เหลือน้าผู้ชายส่วนน้าหลิงก็ นะหลังเข้าคีโมฉายแสง นะไม่มี นะสองข้างนี้ไม่มีมีเพราะบนล่าง นะพอไม่มีปุ๊บนะจะให้เคี้ยวแบบมีความสุขเดินทางไปไหนไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยให้โชคให้ลาภ นะให้100 วินาทีก็ยังได้นะคะนะกดเพื่อนนะคนที่เขานาทีขึ้นไวๆเนี่ยเขามีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน เราเป็นการแบ่งปันความรู้ด้วยหลายๆคลิป นะให้ความรู้อย่างเมื่อเช้า ตอนขึ้นต้น นะขึ้นต้นไลฟ์สด ครบพอดีนะคะ ขวดที่เราใช้จะต้องล้างให้สะอาด นะคะ ล้างถ้าวันพระวันไหนที่ไม่ตรงเสาร์อาทิตย์ก็ได้แค่ นะเอาเงินไปร่วมทำบุญนะอุทิศอะโวคาโดก็เทลงทีละครั้งนะคะ ก็จะได้เต็มขวดนี้พอดี นะเตรียมเก็บตู้เย็นนะคะ กันไม่สวมชุดข้าราชการ นะแต่นะใส่ชุดแดงธีมแดงธีมเขียว นะธีมแดงมาไม่สบายได้ไปนอนอยู่ที่ห้อง ICU นะสวัสดีค่ะเพื่อนสุมาลี นะ กำลังเล่าให้ <laughs> คุณอยู่นี่ นะก็เห็นมีโฆษณาขึ้นนะแต่ว่าเราก็ไม่ทำให้ผิดกฎเอาไว้ก่อนเนาะ ไม่ทำให้ผิดกฎเอาไว้จะได้สบายว่าพอเอาฝามาคู่กันแล้วต้องรีบปิดให้สนิทไม่งั้นตัวเองก็จะลืมเองเนาะ ก็มาอยู่เป็นเพื่อนนะมาช่วยนะขายของอยู่ที่ บ้านนะบ้านศาลาหนองขอนเนาะบ้านศาลาหนองขอนนะสวัสดีน้องตุ๋ยแล้วก็สวัสดีตอนปิดท้ายด้วยนะคะนะขอบคุณมากนะคะขอลงเวทีค่ะ นะข้าวเป็นเม็ดข้าวสวยนี่ก็สวัสดีค่ะคุณนิยมสองจันทร์นะอันนี้น่าจะเป็นแฟนใหม่ของครูหวังนะคนใกล้ชิดเข้ามาแล้ว นะเป็นคนชัยภูมิโอ้ยมาแล้วมาแล้ว นะชัยภูมิบนภูไหมคะถ้าชัยภูมินะสุกแล้วก็ลงปั่นลงไปแล้วก็มีนม น้ำตาลน้อยนะคะนมหวานน้อยนมผง นะใส่เข้าไปแล้วก็จะมีผักสลัด สนิทยิ่งขึ้นสวัสดีค่ะแม่พานาเชือกนะคะบ้านครูวังหลังวัดอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิยินดีต้อนรับนะ เพื่อนสุมาลีเมื่อวานนี้ครูหวังกลับมาถึงลูกหลานที่ยังไม่เข้าก็บอกเอาเชิญเข้ากลุ่มหน่อยเชิญเข้ากลุ่มหน่อยเขาอยากจะเห็นนะเป็นกลุ่มใหญ่ครอบครัวใหญ่เพราะว่า ตาสีไม้ก็เอาไปฝากเพื่อนบ้านยกไปแต่วันไหนที่ไม่ว่างจริงๆก็ขออนุโมทนาสาธุเอายกมือใส่หัวเอาถ้าครูหวังไม่อยู่เอาพ่อบ้านครูหวังไม่อยู่ก็ นะจะทำใส่ตะกร้านะทำกับข้าวมีข้าวมีอาหารข้าวหวานมีผลไม้ที่เป็นเนื้อฟักทองเนื้อฟักเนื้อบวบ นะหรือน้ำเต้าหรืออะไรที่เป็นแบบที่มีคาร์โบไฮเดรตด้วยในประมาณนะ เช้า เช้าประมาณ2 โมงตอนนี้กินไปแล้วขวดหนึ่งตี 5กินไปแล้วขวดหนึ่งพร้อมกับอีกขวดหนึ่งขึ้นนะเราก้าวไปทีละก้าว นะเมื่อวานได้ก้าวหนึ่งอ้าวนั่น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 เป็นคนชัยภูมิอำเภอไหนคะนะหนึ่งคนนะคะอีกหนึ่งคนคือนะน้องคนเล็กนะน้อยนะแม่ชีน้อยแต่ตอนนี้ก็คือสึกแล้วล่ะนะก็มาอยู่ นะขอบคุณมากนะคะเปิดดวงตาไว้นะคะก็คุยไปนะชมย้อนหลังก็ได้นะคะครูหวังก็อีก20นาทีจะลงนะที่เป็นน้องวันนี้จะเป็นพี่ของยายผันเป็นน้องผัน นะ เป็นในห้องดีกว่า นะขอปิด ไมค์นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพ่อบ้านเปิดทีวีอยู่เดี๋ยวเข้าไปในห้องนะคะ นะเห็นหลายๆคนที่เริ่มที่จะ มีคอมเมนต์ที่ แบบแปลกๆทำให้เราได้ตัวอย่างมาก็ นะขออวยพร นะวันปีใหม่ของฝรั่งแล้วก็วันปีใหม่ของไทยเราที่ใกล้จะมาถึงแล้วที่มาบุกเบิกนะคะมาบุกเบิกเอา นะก็ถือว่านะแบ่งปันกันไปเนาะ นะคะแล้วก็นะมาคุณนมนะคะนมผงน้ำตาลน้อยหวานน้อย นะมีอะโวคาโดผักสลัด ไข่ขาว วันนี้ก็น่าจะ 30,000 แตกนะ <laughs> นะลองรอดูว่า 30,000 จะแตกไหมนะก็พยายามลงคลิป นะฝุ่นที่เป็นดินทรายก็ฝุ่นคลุ้ง นะขึ้นไปบนศาลานะศาลาหอฉันตรงนั้นสวัสดีค่ะ นะ ไปเตรียมตัวไปโรงเรียนนะเตรียมตัวอาบน้ำจัดตารางนะตารางตอนเช้าก็นะไปร่วมกิจกรรม นี่เด็ดพวกนี้เด็ดออกมาแล้วนี่ นะพอเด็ดใบออกมาแล้วก็จะมี เป็นเหลือก้านแบบเนี้ยเอาอันนี้ไปเสียบผมนะขอบคุณมากนะคะเปิดดวงตาไว้นะคะก็คุยไปนะชมย้อนหลังก็ได้นะคะครูหวังก็อีก20นาทีจะลงโล นะกะว่าให้เขาสุกให้ทั่วลูกก่อน นะคะแล้วเราค่อย นะเราค่อยเอาไปใส่ช่องฟิตเอาไว้แต้งคำว่า นะแต้งคือขอบคุณนะคะ นะพยายามที่จะไม่ใช้ลองดูว่าจะพิมพ์หรือจะพูดก็ได้ที่นะคะ นะตอนนี้เราก็มี ญาติๆนะลูกๆหลานๆมาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวให้คุณน้าบุญถมเป็น เขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นเจ้าภาพองค์กฐินฝ่ายฆราวาสเนาะเป็นเจ้าภาพให้นะคะเพราะว่าถ้าแช่นาน นะข้าวก็จะเหนียวไปเพราะเป็นข้าวใหม่ นะข้าวใหม่ทำให้ครูหวัง <laughs> ตาตูบเลยเพื่อนสุมาลีนะทุกคนที่อยู่ในไลฟ์สดนี้ที่ทั้งที่ นะเข้ามาแล้วก็นะขอตัวไปเยี่ยมบ้านอื่นนะคะก็นะเข้าถึง การเตรียมอาหารให้ ตัวเองด้วยขวดนี้ตัวเองจะดื่มด้วยส่วนอีกขวดหนึ่งที่กำลังจะเล่าก็คือ ที่ทานง่ายแล้วก็จะเติมน้ำอุ่นเข้าไปอีกนิดนึงนะคะเติมน้ำอุ่นนะเข้าไปอีกให้เต็มขวดเลย ถือว่าเข้มข้นเลย นะเพื่อให้ทานง่ายเนาะเพื่อให้ทานง่าย นะมาทักทายขอบคุณค่ะคุณอภรมาทักทายเพื่อให้ทีนะคะ นะตอนนี้เราก็มี ญาติๆนะลูกๆหลานๆมาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวถ่ายทอดสดสะสมนาที นะตอนนี้ก็วันนี้พยายามที่จะให้ได้ขึ้นชั้นป.3 ให้ได้นะก็จะเก็บเดิมทีเขาเป็นอดีตแม่ค้าขายข้าวเหนียวไปขายอยู่ที่ อำเภอปลวกแดงนะคะอำเภอปลวกแดงอำเภอแล้วก็ต้องมีกิจนิมนต์มีภารกิจเยอะเนาะ นะครูหวังก็ แต่ไม่รู้ล่ะวันไหนทุกวันจันทร์นะของบ้านของพี่สะใภ้ นะแล้วนะ พวกป้าๆลุงๆก็เล่าให้ฟังว่าตอนเนี้ย